สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมได้ เอาเหรียญพ่อขุนช้างรุ่นคลังมหาเศรษฐีนะครับ ที่ปลุกเสกโดยพ่อท่านเขียว แห่งวัดห้วยเงาะนะฮะก่อนท่านมรณภาพคาดว่าเหรียญรุ่นนี้รุ่นคลังมหาเศรษฐีเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่พ่อท่านเขียวได้ปลุกเสกนะครับ ก็จะมี เหรียญเนื้อนวโลหะมหาชนวนนะครับ อันนี้ หลังเรียบนะครับ เป็นล้อเป็นจานนะหลังเรียบจานจานมือนะครับ ก็คือโดยท่านพระมหาภูสิทธิ์นะครับที่ซึ่งเป็นศิษย์เอกพ่อท่านเขียวนะฮะที่ได้รับถ่ายทอดวิชาปลุกเสกขุนช้างได้ถูกอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้จะเป็น หน้ากากนวโลหะนวโลหะมหาชนวนนะครับ อันนี้ ด้านหลังเป็น ตะกรุดนะครับ เป็นดินกาบยายักษ์ที่มา ทำ หลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ฝังหินสะกดระเบิดจากมาเลนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญนี้จะเป็น นวโลหะมหาชนวนหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ด้านหลังจะเป็น ยันรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์นะครับอันนี้นะครับ เหรียญในในในกล่องนี้นะฮะก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับอันนี้เนื้อเงินลงยา นะฮะ โค้ดห้าสิบ เป็นยันรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์เหมือนกันนะครับ ประสบการณ์นะครับ จากคนที่บูชาไปแล้วมาเล่าให้ฟังนะฮะ พ่อขุนช้างที่ ไปแล้วมาเล่าให้ฟังนะฮะ จากคนที่ได้ไปบูชานะครับ จากที่ ไม่มีลูกค้าเลยลูกค้าหายค้าขายไม่ดีนะครับพอเอาท่านไปบูชาเนี่ยลูกค้าก็กลับเข้ามานะครับ แถมได้มีโชคลาภด้วย จากที่ไม่เคยมีโชคลาภไม่เคยถูกหวยถูกรางวัลก็ มาถูกหวยถูกรางวัลนะฮะทำให้ชีวิตดีขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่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  ที่มีอยู่ในพ่อขุนช้างก็คือพุทธคุณนะฮะที่พ่อขุนช้างที่พ่อท่านเขียวท่านได้ปลุกเสกพ่อขุนช้างไว้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะเนื้อนี้ตอนนี้ส่งราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อมหาว่านตอนนี้ราคา แปดพัน บาท เนื้อนวโลหะมหาชนวนหลังเรียบตอนนี้ก็ สามพัน สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณแปด แปดพัน เก้าพัน อาจจะหมื่นก็ได้นะฮะแต่ถ้ามีอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อเนื้อชินตอนนี้ก็ประมาณ หมื่นสองพัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปตามดูเพจของพ่อขุนช้าง ต่างๆได้นะฮะขอบคุณครับ